มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดอยอินทนนท์เช้านี้เหลือ0 องศา เกิดปรากฏการณ์เหมยขาบครั้งที่ 13 ของปี ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 22 ธันวาคม 63 บรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีอากาศหนาวจัด อีกทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติยังคงสวยงาม มากที่สุดในช่วงนี้ค่ะ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศ มาเที่ยวที่เดียวได้ทั้งสัมผัสอากาศหนาว ที่มีเหมยขาบขาวโพลนบนยอดดอยค่ะ โดยเฉพาะที่ยอดดอยอินทนนท์นะคะ อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงาม ซึ่งเช้านี้ณจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน จุดเช็คอินที่ทุกคนจะไม่พลาดเดินทางขึ้นมายามเช้าเพื่อรับแสงแรก และทะเลหมอกสีขาวค่ะ เช้าวันนี้นะคะ 22 ธันวาคม 63 อุณหภูมิที่กิ่วแม่ปานแล้วก็ยอดดอยอินทนนท์วัดได้ 0 องศาเซลเซียสค่ะ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์วัดได้ 6 องศาเซลเซียสนะคะ ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบมาติดกันเป็นรอบที่ 3 ของเดือนธันวาคม เกิดขึ้นบนยอดดอยสีขาวโพลน เกาะตามยอดหญ้าใบไม้เก้าอี้แล้วก็หลังคารถ ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปได้สัมผัสความหนาวเย็นค่ะ ขณะที่สภาพอากาศหลายพื้นที่โดยเฉพาะตามบนดอยต่างๆนะคะ ลดลงไปต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันกับในเมืองเชียงใหม่นะคะ ที่เช้ามืดมาจนสายๆอุณหภูมิจะอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสค่ะ มาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ในช่วงนี้เหมือนได้มาเที่ยวต่างประเทศเมืองหนาวจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ